นี่จ้ะ นี่คือหมกปลาซิวของแท้เลยเพื่อนๆ หมกใบตองหอม มาเพื่อนๆมากินด้วยกันจ้า นี่จ้ะ นี่คือหมกปลาซิวของแท้เลยเพื่อนๆ หมกใบตองหอมบ๊ายบาย ปลาตัวเล็กๆ โอเคค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ชวนเพื่อนๆมากินข้าวอีกแล้วจ้า มีประโยชน์มากมาย ค่ะเพื่อนๆ อร่อยสุดๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วจ้า หอม นี่จ้ะ หมกละ20 บาท คุ้มเกินคุ้มเลยเพื่อนๆ หากินยากนะกรุงเทพอ่ะ ชอบมาก หมกละ20 บาท ปลาตัวเล็กๆ โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วจ้าหอม นี่จ้ะ หมกละ20 บาท คุ้มเกินคุ้มเลยเพื่อนๆ หากินยากนะกรุงเทพอ่ะ ของดีมีประโยชน์ แคลเซียม เพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกาย หากินยากอะ หอมใบแมงลักหอมสุดๆ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ชวนเพื่อนๆมากินข้าวอีกแล้วจ้า หมกละ20 บาท ค่ะเพื่อนๆ อร่อยสุดๆ ปลาซิวปลาตัวเล็ก ปลาตัวเล็กตัวน้อย เพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกายเรา ค่ะเพื่อนๆ อร่อยสุดๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วจ้า ค่ะเพื่อนๆ อร่อยสุดๆ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ชวนเพื่อนๆมากินข้าวอีกแล้วจ้า ปลาตัวเล็กๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ อร่อยสุดๆ หมกละ20 บาท ของดีมีประโยชน์ แคลเซียม เพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกาย ของดีมีประโยชน์ แคลเซียม เพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกาย วันนี้กินข้าวกับหมกปลาซิว ค่ะเพื่อนๆ อร่อยสุดๆเลย เพื่อนๆมากินด้วยกันจ้า มีประโยชน์มากมาย ค่ะบ๊ายบาย มาเด้อ กินข้าวเลย เพื่อนๆมากินด้วยกันจ้า ค่ะบ๊ายบาย มาเด้อ กินข้าวเลย เพื่อนๆมากินด้วยกันจ้า ปลาตัวเล็กๆ โอเคครับ มาเด้อ กินข้าว หมกปลาซิว หอมใบแมงลัก หอมมากๆเลยเพื่อนๆ มาเด้อ กินข้าวบ๊ายบาย วันนี้กินข้าวกับหมกปลาซิว เอาเด้อเพื่อนๆ ปลาซิวปลาตัวเล็ก ปลาตัวเล็กตัวน้อย เพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกายเรา มาเพื่อนๆมากินด้วยกันจ้า ของดีมีประโยชน์ แคลเซียม เพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกาย ปลาตัวเล็กๆ โอเคครับ นี่จ้ะ นี่คือหมกปลาซิวของแท้เลยเพื่อนๆ หมกใบตองหอมบ๊ายบาย วันนี้กินข้าวกับหมกปลาซิว สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ชวนเพื่อนๆมากินข้าวอีกแล้วจ้า เลย เพื่อนๆมากินด้วยกันจ้า บ๊ายบาย ปลาตัวเล็กๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ อร่อยสุดๆ หากินยากอะ หอมใบแมงลักหอมสุดๆ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ชวนเพื่อนๆมากินข้าวอีกแล้วจ้า <laughs> มาเด้อ กินข้าว หมกปลาซิว หอมใบแมงลัก หอมมากๆเลย